บทที่ 211 เมื่อได้ยินเช่นนี้หลู่เซาชิงก็สำลักอาหารที่กินเข้าไปไร้สาระ ฮ่าฮ่าสู้ว่านว่านไม่สามารถควบคุมความสุขของนางได้อีกต่อไป เมื่อเห็นเช่นนี้เด็กน้อยทั้งสามก็หัวเราะเช่นกัน เมื่อเห็นภรรยาและลูกๆของเขาหัวเราะอย่างมีความสุขหลู่เซาชิงรู้สึกได้ทันทีว่าเขาไม่ได้เขินอาย แต่รู้สึกสนุกกับมันมากกว่าถ้าเขาได้เห็นภรรยาและลูกๆหัวเราะแบบนี้ในอนาคต แม้ว่าจะปล่อยให้เขาเป็นคนที่ถูกหยอกล้อก็ยังดี หยุดหัวเราะกินให้ดี หลู่เซาชิงชำเลืองมองภรรยาและลูกๆของเขาแล้วเอื้อมมือไปช่วยพวกเขาตักอาหาร จื่ออี้กำลังกินอย่างเงียบๆอยู่ด้านข้างและเขาไม่ได้พูดคุยกับพวกเขา แต่เขารู้ว่าเขาต้องพึ่งพาครอบครัวนี้ สู้ว่านว่านเห็นว่าจื่ออี้เงียบไปนางจึงช่วยจื่ออี้ตักผักให้เขา จื่ออี้ตอนนี้ข้าไม่รู้ว่าครอบครัวเจ้าจะมาเมื่อไหร่ เพราะข้าสัญญาว่าจะดูแลเจ้าระยะหนึ่ง ทุกวันนี้ถือว่าเจ้าเป็นครอบครัวของเรา ขอบคุณพี่สาว มุมปากของจื่ออี้ยกขึ้นและรอยยิ้มปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา สู้ว่านว่านพยักหน้า ช่างเป็นเด็กที่มีเหตุผล หลังจากรับประทานอาหารแล้วสู้ว่านว่านก็ทำความสะอาดจานทีละขั้นตอน ค่ำคืนนี้อากาศดีมาก มีดวงดาวมากมายบนท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่ละดวงส่องแสงระยิบระยับสวยงามมาก หลู่เซาชิงไม่ได้อ่านหนังสือคืนนี้ แต่นั่งอยู่ในสนามหญ้าเพื่อรอให้สู้ว่านว่านทำความสะอาดบ้านให้เสร็จ หลังจากนั้นไม่นานสู้ว่านว่านจัดระเบียบภายในและภายนอกแล้ว นางต้องการกลับไปพักผ่อนในห้อง แต่นางเห็นเขานั่งอยู่คนเดียวในสวน เด็กน้อยทั้งสามและจื่ออี้อยู่ที่อีกฝั่งของห้อง เจ้ามานั่งทำอะไรที่นี่คนเดียว สู้ว่านว่านเดินเข้ามาด้วยความสับสน กำลังรอเจ้าอยู่ หลู่เซาชิงเพียงแค่ตอบด้วยความตกใจ สู้ว่านว่านดูสับสน รออะไรอยู่ข้าไม่อยากนอนกับเจ้า ตอนนี้ครอบครัวมีบ้านหลังใหม่และหลังเก่าและมีห้องค่อนข้างมาก นางจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาเหมือนเมื่อก่อน เมื่อได้ยินเช่นนี้มุมปากของหลู่เซาชิงก็กระตุกและเขาพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่า รอเจ้าดูดาวด้วยกัน วันนี้ท้องฟ้าตอนกลางคืนค่อนข้างดี หลังจากที่เขาพูดจบสู้ว่านว่านก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิดและพยักหน้าดีจริงๆ แต่ข้ายังต้องการซ่อมเสื้อผ้าของเด็กน้อยทั้งสาม ดังนั้นข้าจะไม่อยู่กับเจ้า หลังจากพูดจบนางก็หันหลังกลับเข้าไปในบ้านโดยไม่หันกลับมามอง เมื่อเห็นสิ่งนี้หลู่เซาชิงก็ถอนหายใจลึกๆนางยังคงหลีกเลี่ยงเขาแม้ว่าเขาจะชวนนางแบบนี้ ไม่รู้จริงๆว่าภายใน1 ปีนี้นางจะเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเขาได้เมื่อไหร่ สู้ว่านว่านกลับเข้ามาในบ้านและสับสนไปครู่หนึ่ง อันที่จริงตอนนี้นางเกือบจะตกลงแล้ว แต่นางกังวลว่านางจะมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไปสำหรับเขาใน1 ปีนี้และนางจะไม่สามารถถอนตัวได้ในตอนนั้นลืมมันไปช่างมันเถอะถ้าชะตาต้องพัวพันกันแบบนี้ก็ไม่มีทางอื่นวันถัดไปสู้ว่านว่านคิดว่านางไม่ได้เปิดแผงขายเป็ดย่างมานานแล้ว ดังนั้นนางจึงคิดที่จะทำเพิ่มในวันนี้และขายในวันพรุ่งนี้ วันนี้เพื่อนร่วมชั้นในอดีตของหลู่เซาชิงรู้ว่าขาและเท้าของเขากำลังจะฟื้นตัว พวกเขาสองคนมาเยี่ยมพร้อมกับภรรยาและลูกๆของพวกเขานางไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากวางเป็ดย่างไว้ข้างๆรับบทเป็นภรรยาและทักทายคนเหล่านั้นอย่างดีสองคนที่มาคือเฉียนจือและเจ้าอี้ เซาชิงนี่คือพี่สะใภ้ของข้าใช่ไหม ใช่นางชื่อสู้ว่านว่านหลู่เซาชิงพยักหน้าเล็กน้อยพร้อมกับยิ้มที่มุมปาก ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นก่อนหน้านี้เขาจะไม่เต็มใจแนะนำสู้ว่านว่านเลย แต่ตอนนี้ต่างออกไปตอนนี้เขามีนางอยู่ในใจ สวัสดีพี่สะใภ้เฉียนจือและเจ้าอี้กล่าวทักทายพร้อมกัน ครั้งนี้มีเพียงเจ้าอี้เท่านั้นที่มาพร้อมกับภรรยาและลูกๆส่วนภรรยาและลูกๆของเฉียนจือกลับไปเยี่ยมครอบครัวแม่ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้มากับเขา ยินดีต้อนรับเช่นกันสู้ว่านว่านยิ้มเบาๆแล้วยืนอยู่ข้างหลังหลู่เซาชิง คิดว่าตั้งแต่ทำสัญญาแล้วจะพยายามเล่นบทภรรยาให้ดีที่สุดจนถึงปีหน้าแล้วก็ทำทุกอย่างที่ต้องทำนางหวังเพียงว่าหลังจากผ่านไป1 ปีแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นวายร้ายแต่เขาก็คงคิดถึงความรักครั้งเก่าอยู่บ้างเจ้าเสี่ยวเฉิงลูกชายคนเดียวของเจ้าอี้เห็นเด็กน้อยทั้งสามและจื่ออี้กำลังสนุกอยู่ข้างนอก เขาจึงออกไปเล่นด้วยกันเจ้าเสี่ยวเฉิงมีอายุไล่เลี่ยกับซานวาแต่เจ้าเสี่ยวเฉิงไม่เหมือนซานวา ดูเหมือนว่าจะถูกเลี้ยงดูมาตามมาตรฐานของลูกชายของคนมีฐานะ แต่อารมณ์นี้ห่างไกลจากความร่ำรวยของจื่ออี้เนื่องจากสู้ว่านว่านยืนอยู่นางสามารถเห็นผู้คนกำลังเล่นอยู่ในสนามด้านนอกจากมุมนี้ พี่สะใภ้ยืนแบบนี้ไม่เหนื่อยหรือไงทำไมไม่นั่งลงเฉียนจือถามอย่างห่วงใย คำทักทายนี้ทำให้หลู่เซาชิงละอายใจมากขึ้นควรเป็นเขาที่ปล่อยให้นางพักแต่ตอนนี้เป็นคนอื่น ไม่ข้าจะไม่นั่งข้าไม่ก่อนที่สู้ว่านว่านจะพูดจบประโยค นางก็ถูกหลู่เซาชิงดึงตัวไว้ เมื่อนางกำลังงุนงงเขาดึงนางไปนั่งบนเก้าอี้ข้างๆเขาเจ้ายุ่งมานานแล้ว ควรนั่งลงและพักผ่อนให้เพียงพอเมื่อได้ยินเช่นนี้สู้ว่านว่านก็ไม่ลังเลและนั่งลงบนเก้าอี้ แต่จากมุมนี้ก็มองไม่เห็นเจ้าตัวน้อยทั้งสามตัวในสนามแล้วพวกเขาไม่กี่คนที่คุยกันเรื่องการศึกษา หนึ่งชั่วยามผ่านไปทุกคนบอกว่าพวกเขาเหนื่อยส่วนเฉียนจือและคนอื่นๆก็กำลังจะจากไป พี่ชายเซาชิงเราจะรอให้ท่านหายจากอาการบาดเจ็บจากนั้นเราจะไปสอบด้วยกัน ใช่พี่ชายเซาชิงต้องดูแลร่างกายของท่านให้ดีหลู่เซาชิงพยักหน้าพร้อมกับยิ้มจางๆบนริมฝีปากข้าขอบคุณที่มาเยี่ยมข้าในวันนี้ และเมื่อข้าเดินได้อีกครั้งข้าจะไปเยี่ยมเจ้า ตกลงตกลงเฉียนจืบยักหน้า อย่างไรก็ตามเมื่อภรรยาของเจ้าอี้ออกไปและเห็นสถานการณ์ในสนามนางก็กรีดร้องด้วยความตกใจทันที อาทำแบบนี้ได้ยังไงเล่นโคลนได้ยังไง ภรรยาของเจ้าอี้เดินไปอย่างรวดเร็วลากเจ้าเสี่ยวเฉิงลูกชายของนางขึ้นมาจากพื้น สู้ว่านว่านรีบออกไปหลังจากได้ยินเสียงแล้วก็ตัวแข็งทื่อ ภรรยาของเจ้าอี้ดูอ่อนโยนและมีคุณธรรมในตอนนั้นทำไมตอนนี้นางถึงดูเหมือนเป็นคนละคน เสี่ยวเฉิงใครบอกให้เจ้าเล่นโคลนเจ้าสกปรกมากดูเสื้อผ้าใหม่ที่เจ้าใส่วันนี้สิสกปรกไปหมดแล้ว นอกจากนี้พ่อของเจ้าเป็นบัณฑิตแล้วเจ้าจะเป็นบัณฑิตในอนาคต เจ้าจะเล่นโคลนได้ไหมใบหน้าภรรยาของเจ้าอี้เปลี่ยนไปอย่างมากและนางก็ลากเจ้าเสี่ยวเฉิงออกมา ฉากนี้ทำให้การแสดงออกของเจ้าอี้น่าเกลียดท้ายที่สุดมันค่อนข้างน่าอายที่จะสั่งสอนลูกชายของเขาต่อหน้าคนนอกและยังอยู่ในบ้านของเพื่อนร่วมชั้นของเขา อิงฮัวหยุดพูดเรามาคุยกันทีหลังเจ้าอี้ก้าวไปข้างหน้าและตะโกนด้วยเสียงต่ำ อย่างไรก็ตามไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้กระทบจิตใจอิงฮัวภรรยาของเจ้าอี้หรือไม่และอิงฮัวก็เริ่มไม่พอใจ สามีดูสิไอ้สารเลวสกปรกสามคนนี้พาพวกเขาไปเล่นโคลนจริงๆอิงฮัวพูดอย่างโกรธเกรี้ยว เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าที่ดีของสู้ว่านว่านก็ทรุดลงเช่นกัน สารเลวสกปรกคืออะไร สู้ว่านว่านขมวดคิ้วและก้าวไปข้างหน้าด้วยน้ำเสียงไม่ดีมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะสะอาดถ้าแต่งตัวดี บทที่ 212 อิงฮัวเม้มริมฝีปากของนางดึงเจ้าเสี่ยวเฉิงขึ้นและปัดโคลนออกจากร่างกายของเขา จากนั้นในขณะที่โยนโคลนทิ้งนางก็พูดบางอย่างเสี่ยวเฉิงเจ้าไม่เคยเล่นในโคลนมาก่อน เจ้าก็แค่อ่านและเขียนคราวนี้มีใครชวนเจ้าให้เล่นในโคลนหรือไม่ ถ้ารู้ก่อนหน้านี้นางจะไม่พาลูกชายมาที่นี่ในวันนี้ สิ่งที่นางกลัวที่สุดคือเล่นกับเด็กบ้านนอกแล้วสกปรกไปทั้งตัวลูกชายของนางควรเป็นนายน้อยผู้ถูกเอาใจ เห็นได้ชัดว่าทุกคนอยู่ที่นั่นรวมถึงเด็กน้อยทั้งสามคนที่ไม่หูหนวกก็ได้ยิน และใครก็ตามที่ไม่ใช่คนโง่ก็สามารถเข้าใจได้ว่าอิงฮัวกำลังพูดถึงใคร สู้ว่านว่านมองอย่างเย็นชาไม่มีอารมณ์ดีๆที่นางเพิ่งมีในตอนนี้ นางไม่เคยคิดเลยว่าภรรยาของเจ้าอี้จะเป็นคนเช่นนี้ จากการสนทนาตอนนี้นางรู้ว่าภรรยาของเจ้าอี้มาจากในเมือง และเจ้าอี้ยังคงเป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิงทั้งสามคนอาศัยอยู่ในอำเภอ ดังนั้นในสายตาของอิงฮัวครอบครัวใหญ่ของพวกเขาจึงเป็นคนบ้านนอก เราไม่ได้ชวน เอ้อหนิวยืนขึ้นและตบดินแห้งบนมือของนาง นางชี้ไปที่เจ้าเสี่ยวเฉิงและพูดว่า ท่านป้า เขาเป็นคนที่บอกว่าอยากเล่นกับเรา ซานวาพยักหน้าและพูดแบบเด็กๆว่า ใช่ท่านป้าเรากำลังเล่นสนุกอยู่ที่นี่ เขาเป็นคนบอกว่าอยากเล่นด้วยกัน ต้าวาเห็นว่าน้องๆของเขาพูดกันหมดแล้วจึงเอ่ยขึ้นว่า เล่นโคลนแล้วเป็นไร มีปัญหาอะไรกับเด็กเล่นโคลนเหรอ เราสามคนไม่ได้สกปรก เมื่อได้ยินเช่นนี้อิงฮัวก็กลอกตา ดึงลูกชายของนางแล้วถามด้วยสายตาที่จ้องเขม็ง เสี่ยวเฉิงเจ้าเล่นเองหรือว่าพวกเขาแกล้งเจ้า เจ้าเสี่ยวเฉิงก้มหัวลงและมองไปที่เด็กน้อยทั้งสามจากมุมหางตาของเขา เมื่อคิดถึงอารมณ์ของแม่ของเขา เขากระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ พวกเขาบอกให้ข้าเล่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าอยากเล่น เข้าใจแล้ว อิงฮัวเงยหน้าขึ้นมองเด็กน้อยทั้งสามและพูดอย่างชั่วร้าย ข้าได้ยินมาว่าแม่ของพวกเจ้าไม่ใช่คนดี แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่านางจะสอนให้เจ้าทั้งสามคนโกหก อิงฮัว เจ้าอี้คำรามด้วยใบหน้าซีดเซียว ผู้หญิงงี่เง่าคนนี้ไม่รู้วิธีรักษาหน้าเขาบ้างเหรอ อย่างไรก็ตามที่นี่ก็เป็นบ้านของเพื่อนร่วมชั้นของเขาด้วย ท่านตะโกนว่าอะไรข้าไม่ผิด ท่านแค่ต้องการเห็นภรรยาของเขาในนามของการมาพบเพื่อนร่วมชั้นของท่านไม่ใช่หรือ อย่างไรก็ตามใครก็ตามที่สามารถได้รับการคุ้มครองจากนายอำเภอของอำเภอหลิวเหยียน ทุกคนต้องการพบพวกเขา อิงฮัวเปลี่ยนรูปลักษณ์ที่อ่อนโยนของนางในตอนนี้ และน้ำเสียงของนางก็แย่อย่างผิดปกติ ฮือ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  เอ้อหนิวร้องทันที เราไม่ได้โกหกท่านไม่ได้รับอนุญาตให้เรียกท่านแม่ของเราแบบนี้ เราไม่ได้โกหก เมื่อซันวาเห็นพี่สาวร้องไห้เขาก็ร้องไห้เช่นกัน ข้าไม่ได้โกหก ซันวาก็ไม่ได้ ทันใดนั้นเสียงร้องของเอ้อหนิวและซันวาก็ดังไปทั่วทั้งสนาม ต้าวากำกำปั้นของเขาและมองไปที่อิงฮัวด้วยความโกรธ ท่านต้องขอโทษท่านแม่ของเรา อิงฮัวไม่กลัวเด็กน้อยทั้งสามเลย และพูดอย่างเมินเฉย ขอโทษ แม่ของเจ้าไม่คู่ควร ผู้หญิงที่ฆ่าหมูไม่มีการศึกษาและคุณภาพ ดังนั้นนางจึงไม่ดีพอที่จะยืนบนนั้น เมื่อได้ยินเช่นนี้ไม่เพียงแต่ใบหน้าของสู้ว่านว่านจะมืดลง แต่แม้แต่ใบหน้าของหลู่เซาชิงก็ดำราวกับเศษถ่านดำ อิงฮัวเจ้าไม่สามารถ ไม่ อิงฮัวยังฟังไม่จบและขัดเจ้าอี้โดยตรง ยังไงก็ตามลูกชายของข้าเล่นโคลนไม่ได้ เขาต้องการเรียนและเขาต้องการเป็นจอหงวน ฮ่าฮ่า เสียงเล็กๆของสู้ว่านว่านดังขึ้นทันทีทุกคนมองนางด้วยความฉงนสนเท่ แม้แต่หลู่เซาชิงและเด็กน้อยทั้งสามก็ยังงงงวย ท่านหัวเราะอะไร อิงฮัวขมวดคิ้ว ข้าหัวเราะได้มากเท่าที่ต้องการ ท่านควบคุมข้าได้ไหม สู้ว่านว่านเลิกคิ้วและตะคอกอย่างเย็นชาด้วยความดูถูกเหยียดหยามในอนาคตเมื่อเขาสอบได้จอหงวน เขาเล่นโคลนไม่ได้เมื่ออายุยังน้อยแต่บางทีอาจเล่นขี้วัวตอนเด็ก ท่าน หยาบคายอิงหัวหน้าแดงด้วยความโกรธ หยาบคายสู้ว่านว่านหรี่ตาน้ำเสียงของนางเย็นชานี่หยาบคายหรือเปล่าข้าเกรงว่าท่านจะเข้าใจผิด นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นพื้นที่ชนบทและเป็นบ้านของข้าเจ้าให้การอบรมสั่งสอนลูกของเจ้าและใส่ร้ายลูกๆของข้าในบ้านของข้าพูดโกหกดูแคลนข้า และทำให้สามีอับอายอาจารย์ที่สอนท่านคงไม่ดีนัก ไร้สาระข้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระลองถามลูกชายของท่านอีกครั้งว่าเขาโกหกหรือลูกของข้าโกหก สู้ว่านว่านมองไปที่เจ้าเสี่ยวเฉิงพร้อมกับกอดอก เมื่อเห็นหลู่เซาชิงและผู้ชายหลายคนกำลังดูอยู่อิงฮัวกัดฟันกรามของนางและจับไหล่ของเจ้าเสี่ยวเฉิง เสี่ยวเฉิงบอกแม่ว่าลูกอยากเล่นสิ่งนี้หรือไม่ ข้าทันทีที่เจ้าเสี่ยวเฉิงเอ่ยคำใดคำหนึ่งสู้ว่านว่านก็ขัดขึ้นถ้าเด็กๆโกหกจมูกของพวกเขาจะยาวขึ้น และพวกเขาจะน่าเกลียดมากในเวลานั้นและจากนั้นก็จะไม่มีเด็กคนอื่นเล่นด้วย เมื่อได้ยินเช่นนี้เจ้าเสี่ยวเฉิงก็เม้มปากและพูดอย่างรู้สึกผิดว่าข้าเองข้าต้องการเล่นเองเจ้าอิงหัวโกรธจัดเมื่อเห็นลูกชายเป็นเช่นนี้เจ้าอี้ก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนเสี่ยวเฉิงใครสอนให้เจ้าโกหกผู้ใหญ่ รีบออกมายอมรับความผิดพลาดของเจ้าซะแม้ว่าเขาจะเป็นลูกชายคนเดียวของเขาแต่ตอนนี้เพื่อนร่วมชั้นของเขากำลังจับตามอง ถ้าไม่ให้เสี่ยวเฉิงขอโทษเขาจะเป็นคนที่เสียหน้าไม่มีใครอยากให้ลูกโกหก ท่านพ่อดวงตาของเจ้าเสี่ยวเฉิงเปลี่ยนเป็นสีแดงและเขาร้องไห้ทันที สิ่งนี้ทำให้อิงฮัวร้องไห้และรู้สึกเป็นทุกข์นางอดไม่ได้ที่จะตำหนิเจ้าอี้เจ้าใจร้ายมาก เสี่ยวเฉิงเป็นแค่เด็กและเด็กต้องได้รับการอบรมที่ดี เมื่อได้ยินเช่นนี้สู้ว่านว่านก็เย้ยหยันและพูดว่าเขาเป็นแค่เด็กงั้นเหรอ ถ้าไม่อย่างนั้นลูกทั้งสามของข้าจะถูกแม่และลูกดูถูกดูแคลนหรืออิงฮัวซึ่งรู้ว่านางผิดไม่ได้พูดอะไรแต่มองที่เจ้าอี้สามีของนางเมื่อเห็นเช่นนี้ เจ้าอี้ก็เก็บใบหน้าที่มืดมนของเขาไว้และยิ้มอย่างเคอะเขินพี่สะใภ้นั่นเป็นเพราะภรรยาของข้าโง่เขลา ลืมเรื่องเล็กน้อยนี้ไปเสียเถอะมันเป็นเรื่องของเด็กเล่นกันทั้งหมดสู้ว่านว่านไม่ได้แสดงความเมตตาใดๆเลยและพูดโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า วันนี้แม่และลูกชายต้องขอโทษลูกทั้งสามของข้าสำหรับเรื่องนี้ ภรรยาและลูกของท่านทำร้ายลูกชายคนโตของข้าและคนอื่นๆโดยตรง แค่ประโยคที่เด็กโง่ๆหลอกได้ นางดูพูดเก่งมากเลยใช่ไหมถ้าเปลี่ยนเป็นเมื่อก่อนนางคงทุบตีโดยตรงไปแล้ว ตอนนี้เป็นเพียงเพราะพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลู่เซาชิง ดังนั้นนางจึงต้องควบคุมตัวเอง พี่สะใภ้ดูที่ท่านพูดสิไม่ใช่แค่เด็กเล่นกันเหรอทำไมท่านต้องจริงจังขนาดนั้นด้วย เจ้าอี้พูดในขณะที่มองไปที่หลู่เซาชิงและขยิบตาให้เขา โดยหวังว่าฝ่ายหลังจะดำเนินการเพื่อทำให้เรื่องสงบลง อย่างไรก็ตามหลู่เซาชิงเพียงแค่มองไปที่เจ้าอี้อย่างเฉยเมยและไม่ได้พูดอะไรอีก เขารู้ว่าสู้ว่านว่านเป็นคนมีเหตุผล และเขาก็รู้ว่านางจะจัดการเรื่องนี้อย่างเหมาะสม หากเขาลงมือในตอนนี้เกรงว่าไม่เพียงแต่จะไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ดีเท่านั้น แต่อาจจะทำให้นางเกลียดเขามากขึ้นเรื่อยๆ